วันนี้เรามีอะไหล่สนามบินมารีวิวให้ดูนะครับ อย่าลืมทำบุญกับ ยูนิเซฟ นะครับ ยูนิเซฟ Donation ยูนิเซฟ Donation นะครับ มา Official ยูนิเซฟ Donation นะครับ แล้วก็ทำบุญกับ ยูนิเซฟ นะครับ หา คิว อาร์ Code สแกนเอานะครับ ใบไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มาดูกันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้คืออะไรสนามบิน สนามบินนะครับ ขึ้นเครื่องบินเนาะ ใช่ไหม สนามบินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มาดูกัน เป็นอะไรนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่องจักรหรือเป็นสนามบิน เราก็มาให้ดูกันนะครับ นี่มาจากญี่ปุ่น จะเป็นกลไกนะครับ ควบคุมจากด้านล่าง มันก็มีกลไกด้านล่างแล้วเสร็จแล้วก็จะปั่นด้านบนขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไหลลงมาด้านล่างนะครับ รีวิวอะไหล่โทมิกะนะครับ นี่นะครับ จะเป็นตัวปั่นอยู่ด้านล่างนี้ ขออนุญาตใช้มือนะครับ ตัวปั่นจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเฟืองอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะปั่นขึ้นมา ของก็จะไหลขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมาลงนี่หล่นตุ๊บ แล้วก็ไปต่อนะครับ นี่เป็นรีวิวส่วนประกอบ เผื่อท่านใดอยากจะรู้นะครับ เราก็จะรีวิวให้ดูนะครับ น่าจะเป็นชุดอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ ชุดนี้ไม่แน่ใจจริงๆ อาจจะเป็นชุดสนามบินก็ได้หรือชุดอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ อาจจะเป็นชุดติดกระเป๋าก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เราทราบแค่ว่าเราได้มาเท่านี้นะครับ ก็น่าจะเป็นเครื่องจักรไหมฮะ หรือจะเป็นสนามบินก็ไม่แน่ใจ จะเป็นเครื่องจักรก็ได้ หรือสนามบินก็ก็ไม่แน่ใจนะฮะ บอกไม่ถูกเหมือนกันนี่คืออะไร คาดเดาไม่ถูกฮะ รู้แต่ว่าเป็นเฟืองด้านล่าง แล้วก็ปั่นขึ้นมาด้านบน เพื่อให้ไหลลงมาที่ร่องนะครับ เป็นของแปลกชนิดหนึ่ง สังเกตที่ยางนะครับ ยางจะมีหน้าที่รับขึ้นไปแล้วก็ไต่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 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็หล่นลงมานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงช่องนี้ ปุ๊ลงมาเลยนะครับ เคยจะลองแกะดูแต่ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเลยเก็บไว้ก่อนนะครับ เผื่อจะมีส่วนประกอบอื่นๆนะครับ ยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มานั่งดูกันนะครับ แล้วเราก็จะงงกันต่อไปอีกทีว่าสิ่งนี้คืออะไรนะครับ ไม่รู้ติดมาอีกทีนึงนะครับ ได้มาชิ้นหนึ่ง <laughs> ก็ขอขอบคุณท่านที่ฝากรีวิวนะครับ คำถามคืออะไรเนี่ย นะฮะ ขออนุญาตนะครับ ใช้มือหยิบนิดนึง อีกทีนะครับ ใช้มือหยิบอีกหน่อยนึงนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่มาดูมากๆเลยนะครับ เนี่ยหล่นตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ไหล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 มาปุ๊บ พอไหลมานี่ปุ๊บเขาก็จะมาหล่นตรงนี้ปุ๊บปุ๊บลงมาเลยนะฮะ โอเค ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ